วิธีที่ผมทานบ่อยที่สุดก็คือเนี่ยผม สลัดเลยครับจิ้มเหมือนจิ้มแจ่วบ้านเราเนี่ยครับผมนี่ จิ้มลงไปครับผมไม่ต้องไรมากครับผมนี่จิ้มลงไปเนี่ย แล้วก็ทานนะ อร่อยเหมือนกันครับผม ก็ สวัสดียามเย็นครับผมวันนี้ ผมไปเก็บผักสลัดมาจากสวนเนี่ยผมเนี่ย แล้ว กะว่าจะมาทำสลัดโรลทานตอนเย็นนะผม วัตถุดิบที่เราใช้ก็จะมีเนี่ยผม มีกรีนโอ๊คกับเร้ดโอ๊คครับผมที่ผมเก็บมาจากสวนนะผม เราเก็บมาเสร็จนะผมเนี่ย ทำการเด็ดใบมันออกแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีครับผม เพราะว่า บางทีผักมันอากาศมันร้อนนะผมมันอาจจะคายยางออกมาแล้วทำให้ผักขมได้ครับผมเราต้องเด็ดออกมาแช่น้ำไว้ก่อนนะมันจะช่วย ให้ผัก กรอบอร่อยแล้วก็ไม่ขมครับผม อันนี้ก็จะเป็นยำสาหร่ายนะผม ซื้อมาจาก Lazada ครับผม อันนี้ก็ สาหร่ายองุ่นครับผมซื้อมาจาก Lazada เหมือนกันครับ อันนี้ก็ไข่กุ้งครับผมสีส้มซื้อมาจาก Lazada แล้วก็ปูอัดครับ ปูอัดนี่คือวัตถุดิบที่เราใช้นี่ก็แป้งครับ แผ่นแป้งนี่ก็คือวัตถุดิบ คร่าวๆที่เราจะใช้ในวันนี้ครับผมเดี๋ยวเรา ไปเริ่มกันเลยผมดูซิว่ามันจะทานได้หรือเปล่า ผมก็ ทำเป็น ครั้งคราวนะผมไม่ได้ทำบ่อยก็อาจจะไม่ชำนาญเท่าไหร่นะผมจะไปดูฝีมือนะผม เริ่มต้นครับผมเริ่มต้นจาก แผ่นนะผม เนื่องจากผมไม่มีเขียงนะผมก็จะวางใส่นี่ก่อนครับผมเริ่มต้น แผ่นแป้งครับผม แช่น้ำ ปั๊บขึ้นมาครับผมวางครับ วาง เลือกใบที่สวยครับผม สีแดงก็สีแดงนะผมสีเขียวก็สีเขียวนะผมอย่าเอาปนกันนะผมเดี๋ยวมันจะ ดูไม่สวยผมวางไปก่อนครับ วางสัก3ใบครับผมข้างละ3ใบ รวมเป็น6ใบครับผมวางไปก่อน แล้วมั่วนะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป อยากกินอะไรใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับเสร็จแล้วม้วน คำใหญ่หน่อยครับ อันแรกใส่เยอะไปหน่อยเดี๋ยวอาจจะเอาออกอีกสักใบสองใบครับผม ม้วน ม้วนโอเคเสร็จแล้วใส่ ปูอัดเข้าไปครับ แถม ตัวไหนอันนี้คือมั่วนะผม มั่วมั่วมั่ว ใส่เข้าไปครับ กระม้วนครับ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง โอเค อันนี้คำใหญ่นะครับเดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวค่อยตัดนะผมตัดเลยก็ได้เอา ตัดให้หั่นอะหั่นเอานะผมนี่ คำใหญ่จุใจครับ นี่ คำใหญ่จุใจ อัดไปด้วยคุณภาพ อาจจะไม่สวยหน่อยผมอันนี้อันแรกนะผมลองก่อน วางครับ วางให้สวยๆนี่ ต่อไปครับผมเดี๋ยวลอง เอาสัก2ใบก่อนครับทีนี้2ใบก็พอมันใหญ่ไป2ใบครับ2ใบวางเข้าไปครับ ซ้ายขวา เหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไป ใช้มือหน่อยนะผม วางเข้าไปครับผม วางเข้าไปครับผมปูอัดไข่กุ้ง วางเข้าไปครับ มั่วครับทำกินเองครับไม่ต้องซีเรียสครับผมว่าจะสวยไม่สวยเดี๋ยวทำขายอีกเรื่องนึงครับ ม้วนครับ ม้วน ม้วนปูอัดครับวาง ม้วนแค่ครึ่งหนึ่งครับผมแล้วก็ปูอัดวางแล้วก็ม้วนครับอีกทีนึง โอเค อันนี้ก็ น่าจะคำเล็กลงมาหน่อยแต่ว่าน่าจะพอดีคำกว่าอันที่แล้วครับ ตัดครับ ใช้การหั่นนะผมนี่ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ทำไม่เก่งแล้วครับผมแต่ว่ากินได้ ดูหน่อย นี่ครับ นี่ ไข่กุ้ง นี่ อาหารเย็นวันนี้นะผมวางเข้าไป นี่ นี่ได้แล้ว4อัน นี่ วางครับ เดี๋ยววันนี้จะไม่ได้กินโอเคต่อไปครับยาวๆไป เอาสีเขียวบ้างทีนี้ อ๋อ กินคอร์สบ้าง ผักปลูกเองครับผมปลอดสารพิษครับผมปลูกเอง นี่น่าจะลอง โอเค จริงๆถ้ามันใหญ่เราก็เด็ดออกก็ได้นะผม ถ้าคิดว่ามันจะใหญ่เราก็เด็ดออกก็ได้นะ ให้มันเล็กๆโอเคครับเหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปครับ ทำกินเองครับผมใส่เยอะใส่น้อยก็อยู่ที่เราครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป3อย่างครับจริงๆถ้ามีวัตถุดิบเยอะกว่านี้ก็ใส่เข้าไปก็ได้นะผม ผมจะรู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่า สูตร อะไรก็ไม่รู้ครับ ผีบอก ม้วนนะม้วนก็กดให้หน่อยกดให้มันแน่นหน่อยครับ นี่คำใหญ่หน่อย ปูอัด วางเข้าไปครับ นี่ จัมโบ้ ได้ครับ โอเค ทีนี้ นี่ก็ เสร็จแล้วครับผมหน้าตาเป็นไงครับผมน่าทานไหมครับผม ก็ได้นะผมอันนี้น้ำสลัดนะครับผม เดี๋ยวลองมาลองชิมกันนะผมว่า รสชาติมันจะ ดีหรือเปล่าครับผม หรือว่าเราจะได้ทิ้งกันนะผม <laughs> กินกันนะผม โอเคครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วผมเดี๋ยวเรา มาทานกันนะผมว่า รสชาติ มันจะทานได้หรือเปล่าครับผม เริ่มที่ นี่ครับผม นี่ไส้ทะลัก <laughs> ไส้ทะลักครับนี่ คำแรกครับ จิ้มลงไป จิ้มลงไป รสชาติก็ โอเคครับผมใช้ได้ครับผ่านนะผม เต็ม10ก็ให้ประมาณ 7-8 ครับผม นี่ครับผม ไส้ทะลัก นี่ ดูนะผม พอทำขายได้หรือเปล่าครับ <laughs> ขายไม่ได้ ก็แจกฟรีครับแจกฟรีได้อยู่ <laughs> จิ้มลงไปครับ จิ้มลงไป สลัดโรลไส้ทะลักครับ เรียบร้อย อร่อยครับอร่อยแนะนำว่าเป็นเมนูที่ ควรรับประทานตอนเย็นนะผม เพิ่มไฟเบอร์ให้กับร่างกายครับผมต่อไปครับ ยาวๆไป อันนี้อาหารเย็นนี้กินแค่นี้ครับผมไม่ต้องกินอะไรเยอะกินแค่นี้แหละ แล้วก็ไปนอนเลย กินเสร็จก็อาบน้ำนอนเลยครับผม หลายคนที่ อยากทานสลัดนะผมแต่ไม่รู้ว่า เราจะไปทำอะไรทานอะไรครับผมผมก็แนะนำครับผมเนี่ย ทำสลัดโรลครับผมหรือว่าใครขี้เกียจครับผมขี้เกียจทำสลัดโรลครับผมผมแนะนำ ซื้อสลัดมาแล้วก็น้ำสลัดครับผม วิธีที่ผมทานบ่อยที่สุดก็คือเนี่ยครับผม สลัดเลยครับจิ้มเหมือนจิ้มแจ่วบ้านเราเนี่ยครับผมนี่ จิ้มลงไปครับผมไม่ต้องไรมากครับผมนี่จิ้มลงไปเนี่ย แล้วก็ทานนะ อร่อยเหมือนกันครับผม นี่ก็คือ การทานสลัด ของภาคอีสานนะผมถ้าเป็นคนไทยก็ไปทำสลัดโรลเงี้ยผม แต่สำหรับเราจิ้มน้ำสลัดเลยครับผม อาจจะเป็นไม่ใช่ภาคอีสานนะเป็น ผมคนเดียว <laughs> ต่อไปผมอันนี้คำใหญ่มาก น่าจะ พอดีกว้างหน่อย นี่ จิ้มลงไปครับผม นี่ เห็นไหมครับนี่ นี่ เดี๋ยวจะว่า ทำแล้วกินได้ไหมกินได้นะผม มัน แต่รสชาติของยำสาหร่ายมันจะออกหวานๆหน่อยครับผมมันก็จะหนึบๆหน่อย ได้ สาหร่าย องุ่นสาหร่ายองุ่นนะผมมันจะทำให้หนึบๆหน่อยครับหนึบๆหนึบๆหน่อยถ้าสาหร่ายองุ่นกินโดยไม่ใส่อะไรมันจะไม่ค่อยอร่อยนะผมแต่ถ้ามาใส่สลัดโรลนี่มันโอเคเลยนะผมว่า แนะนำเลยครับผมผมอาจจะทำไม่สวยอาจจะมีคนทำ สวยกว่าผมทำขายได้นะผม เหลือสุดท้ายแล้วผมคำสุดท้ายครับผม ไปกัน ก็ สำหรับคลิปการ ทำสลัดโรลก็ จบแค่นี้ครับผม ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็ เป็นกำลังใจให้กันครับผม เดี๋ยวทำ สลัดโรลมา ให้ดูอีกครับผมว่า ฝีมือผมจะพัฒนาขึ้นหรือเปล่ารสชาติมันจะดีขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูการเก็บผักด้วยครับผมตั้งแต่เก็บผักไปเลยแล้วก็มาทำสลัดโรลครับผมว่ามันจะ เป็นยังไงผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมรับฟังครับผม อาจจะยาวไปหน่อยแต่ว่าก็ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ